ราศีมีน ด้านการงาน ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกโดนกดดันจากคนรอบข้าง หรือหัวหน้างาน เพราะทำอะไรก็ดูขัดตาไปหมด ทำใจให้ไม่คิดเรื่องเหล่านั้น มองความปรารถนาดีที่ตัวเราตั้งใจ หากใครไม่เห็นความดีของเรา แต่เราเห็นก็เพียงพอแล้วค่ะ ด้านการเงิน ระยะนี้การเงินยังต้องประคับประคองไปให้ได้ แต่ก็ไม่ได้มีเก็บเหมือนทุกรอบที่ผ่านมา ขอให้ใช้แต่พอดีไม่ฟุ่มเฟือยก็เพียงพอแล้วค่ะ ด้านความรัก ระยะนี้คนมีคู่แล้ว เห็นหน้ากันก็มีแต่หงุดหงิดใส่กัน ระวังจะมีปากเสียงกันถึงขั้นเลิกรานะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้ไม่ค่อยสนใจใคร อยากมีเวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าการมีแฟนค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า